ฟันธงบอลไทยครับ สัปดาห์แรกคู่วันเสาร์ทุกคู่ครับผม เปลี่ยนชื่อจากไทยลีกแล้วครับเป็น BYD Seal Lion 6 League 1 นะครับ เข้าใจว่าใช้คำว่า League 1 เพื่อเลี่ยงคำว่าไทยลีก ซึ่งไปอิงกับสปอนเซอร์เก่าคือ Toyota นะครับ และเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์เหมือนกันนะครับผม เปลี่ยนมาเป็น BYD ฉะนั้นลบตัว T ออกมาเป็นตัว L แทนครับ เป็นลีกวันนะครับ แต่ว่าแฟนบอลทั่วไปนะครับ น่าจะคุ้นชื่อไทยลีกมากกว่า ฉะนั้นเบื้องต้นเราจะเรียกว่าไทยลีกนะครับ สำหรับคู่วันศุกร์นั้นนะครับ ก็ ทำเป็นคลิปสั้นไปแล้วนะครับ เรามาฟันธงนะครับ สัปดาห์แรกคู่วันเสาร์นะครับ เริ่มด้วยคู่แรกนะครับ จะแข่งที่ 3 อ่าวสเตเดียมครับ ประจวบ FC ครับต้อนรับการมาเยือนของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ จะแข่งขันในเวลา 6 โมงเย็นหรือว่าเวลา 18 นาฬิกาครับ ถ่ายทอดสดทาง AIS Play Sport 2 นะครับ คู่วันเสาร์ครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับ PT ประจวบ FC นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าบ้านนั้นนะครับ ดูแลทีมโดยโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับ ซึ่งพอเราดูจากรายชื่อตรงนี้นะครับ ที่จะอ่านให้ทุกท่านฟังนะครับ ซึ่งเราดูเน้นๆนะครับ เนื่องจากสควอตทีมนั้นเห็นแล้ว แต่ว่ารูปแบบวิธีการเล่นนั้นสำหรับฤดูกาลใหม่เรายังไม่เห็นครับ ต้องให้ แมตช์แรกผ่านไปก่อนนะครับ เราถึงจะเห็นว่า นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูตามสไตล์ของโค้ชมากกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ โดยสไตล์โค้ชเตี้ยนั้นผมก็เชื่อว่าหวัง3แต้มแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะเจอ BG ปทุมก็ตามแต่เนื่องจากเป็นแมตช์แรกของฤดูกาลก็นะครับหวังในเรื่องของขวัญกำลังใจนะครับในการที่จะประเดิมลีกวันนะครับฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ครับ ดูรายชื่อของนักเตะที่เข้าใหม่ของ PT ประจวบ FC นะมีนักเตะที่ได้มาใหม่ทั้งหมด 9 คนนะครับ ถือว่าไม่ได้มากแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับ ได้ชวัฒน์วีรชาตินะครับ ยืมตัวมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เป็นไปได้ที่ชวัฒน์จะไม่ได้เจอ BG ในแมตช์นี้นะครับ เพราะว่า ตามหลักเกณฑ์ยืมตัวนั้นไม่สามารถที่จะเจอทีมที่ตัวเองนั้น ยืมตัวมานะครับผม นั้นกรณีของชวัฒน์ไม่น่าจะได้ลงในเกมนี้นะครับ ณัฐพงษ์หามนตรีนะครับ ได้มาจากสุพรรณบุรี FC นะครับ พิทวัฒน์จีนไทยครับ อันนี้ ได้จากสุพรรณบุรี FC เช่นกันนะครับ วัฒนชัยสะทองจันทร์นะครับ ได้จากนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ตัวต่างชาติครับอาเดรียน อูเกวิกครับผม พรหมินปิ่นแก้วได้จากจามจุรียูไนเต็ดนะครับมิเชลลีมาได้จากโยโกฮาม่า FC นะครับจากลีกญี่ปุ่นนะครับเจลีก นิกเทเลอร์นะครับสวายเรียง FC นะครับชื่อก็เป็นลีกกัมพูชานะครับ อูเซมบ้า เทียงคามนะครับ AJS นะครับนี่คือตัวใหม่ของ PT ประจวบ FC นะครับผม มาดูฝั่งทีมเยือนครับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ดูตามรายชื่อจาก ไทยลีกเลยนะครับเพราะว่า ปีนี้นะครับ ทางสมาคมและก็ไทยลีกจะเน้นเรื่องการใช้ license โค้ชเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ส่งนะครับ ให้ตรงกับรายชื่อที่แจ้งไว้นะครับดูจากไทยลีกก็คือใช้โค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์นะครับ มาดูตัวผู้เล่นใหม่ๆนะครับสำหรับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ศิวกรเตียตระกูลนะครับกลับจากยืมตัวครับผม ฉัตรมงคลทองคีรีกลับมาจากยืมตัวเช่นกัน ชลพัฒน์ บัวพันธ์นะครับกลับมาจากยืมตัวครับ มาดูตัวต่างชาติครับโทโมยุกิ โคอินะครับ จาก เกลิงอินเตอร์เนชั่นแนล FC นะครับ มิลอสครีมชิตนะครับ คูล่าบลัสเตอร์ครับสโมสรที่ย้ายมานะครับถ้าเอ่ยชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ พุทธวงศ์ สังวิโสครับ เอชรา FC ครับยืมตัวมานะครับอันนี้ มาเทอุส ฟอร์มาซารีนะครับผม มาจากสุโขทัย FC ครับ จอร์แดนเอมาวิเว่นะครับจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ พงษ์รวิทย์จันทวงศ์ครับกลับมาจากยืมตัวครับ ชานนท์ธรรมากลับมาจากยืมตัวครับสลาวิซ่าบ็อกดาโนวิชครับ จาก EUI นะครับ เอกนิษฐ์ปัญญากลับมาจากยืมตัวครับเจริญศักดิ์วงกรนะครับกลับมาจากยืมตัวเช่นกันครับนาธานเจมมาจากบาร์นสลีย์เลยนะครับ โจเอลโลเปสบิซาโนครับ นะครับคลับ ซานโคเซ่นะครับสโมสรที่ย้ายมาครับ ทากากิ โอเซครับจากพนมเปญคราว FC นะครับอันนี้ก็เป็นลีกกัมพูชานะครับ ศิวกรพลสั่งนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับ17ตัวคือผู้เล่นตัวใหม่ของทาง BG ปทุม นะครับ ยูไนเต็ดนะครับสำหรับ squad ทีมนะครับที่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ บอกตัวที่เข้ามาใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเมื่อแมตช์แรกผ่านไปถึงรูปแบบวิธีการเล่นที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ ซึ่ง เกมวันนี้ผมเชื่อว่า BG ปทุมนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ปั้นเกมบุกใส่เลยครับแล้วก็ นะครับทางด้าน PT ประจวบ FC นั้นก็คงน่าจะรับแน่นแล้วก็ เล่นจังหวะ นะครับหวือหวานะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับสไตล์ ของ โค้ชเตี้ยนะครับแมตช์แรกอาจจะ surprise attack และบุกใส่ในช่วงนาทีต้นๆก็ได้นะถ้าไม่ได้แล้วก็ คอยมาตั้งรับแบบรอสวนกลับนะครับสกอร์ที่คาดว่าน่าจะเห็นนะครับ BG ปทุมเนี่ยผมคิดว่า ถึงแม้ว่าจับฉลากตอนนี้นะครับในเวทีของ ACL จะนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในฟอร์มการเล่นก็ยังไม่เห็นนะก็ผมคิดว่าน่าจะสกอร์ออกมาที่เสมอกัน 1-1 ครับ ต่อไปครับคู่วันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมนะครับ 2525 นะครับคู่ที่ 2 ครับ นครราชสีมา Mazda FC ครับ ต้อนรับการมาเยือนของชลบุรี FC นะครับ จะแข่งขันในเวลา 18:30 น.นะครับ เวลา 6:30 น.นั่นเองครับสนาม เฉลิมพระเกียรตินะครับ80 พรรษานะครับเรามาดูตัวผู้เล่น กันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่โค้ชนะครับ สำหรับโค้ชของนะครับเจ้าบ้านนะครับโคราชนะครับสวัสดแคทนะครับจะใช้อิสระศรีทะโรนะครับ มาจาก ฤดูกาลล่าสุดนี้คุมสุพรรณบุรี FC น่าสนใจนะครับมา ขึ้นมาคุมทีมไทยลีกนะครับหลังจากดูทีมชาติเยาวชนแล้วก็ไปคุมสุพรรณบุรี FC นะครับ ก็หล่นนะครับตกชั้นไปจากไทยลีก2นะครับตอนนี้ได้โอกาสมาคุมนะครับที่ นครราชสีมา Mazda FC นะครับส่วนชลบุรี FC นั้นนะครับเพิ่งกลับมาสู่ นะครับไทยลีก1ลีกสูงสุดได้เหมือนเดิมนะครับหลังจากหล่น ไปเล่นในไทยลีก2นะครับแต่ว่าใน ใบรายชื่อนะครับ แจ้งว่าโค้ชนพพรเอกศาสตรานะครับ แต่จริงๆแล้ว น่าจะเป็นโค้ชโจนะครับ เป็นคนคุมทีมนะครับผมโค้ชโจก็คือธีรศักดิ์โพอ้นนะครับ คุมทีม สวัสดแคทนครราชสีมามาสด้า FC อยู่นานเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาคุมที่ชลบุรี FC นะครับ กลับไปเยือนที่เก่าถิ่นเก่านะครับน่าสนใจนะครับสำหรับเกมนี้ มาดูผู้เล่นตัวใหม่ๆของนครราชสีมามาสด้า FC ครับมีจักรพงษ์แสนมะหุงนะครับยืมตัวจากชลบุรี FC แมตช์นี้ก็ไม่น่าลงนะครับ บุกยอรี เหลมดีนะครับยืมตัวจากชลบุรี FC นะครับผม สิทธิโชคพาโส ยืมตัวจากชลบุรี FC นะครับ สิทธิโชคพาโสนี่นะครับ ตัวโค้ชก็นะครับ ถือว่านะครับให้โอกาสตอนไปอยู่ที่สุพรรณบุรี FC นะครับหลังจาก ย้ายไปที่ตราด FC ใช่ไหมครับผม วิกติมาติเนสนะครับอินเตอร์นะครับ เอสคาเคนะครับ เดยัน มาลากะนะครับ ปอติปานปาลู FC นะครับ เมนาดลาลิสนะครับ FK มาลาคอสนะครับ ฮิโรทากะ มิดะนะครับจาก โอลิเวเรนเซ่นะครับ เวนเดดาว มัชเชอุตนะครับ ABC RN นะครับ อนุศักดิ์ใจเพชรนะครับ ได้จากนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็นพพลละครพลนะครับ ยืมตัวมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อไปนะครับณัฐภพแก้วกลางได้จากชัยนาทฮอนบิลครับ เดอร์นี่ ไปอุคูนคาบาเล่นะครับ ได้จากอุทัยธานี FC นะครับ ธนันนัทอาทิสตราได้จากนครศรียูไนเต็ดครับ เอลซันฮอยมาจากเชียงใหม่ยูไนเต็ด ธนพงศ์วรงค์ ได้จากสุนารีแบล็คแคทนะครับ พงศกรหานรัตนะนะครับ มาจากบุรีรัมย์นะครับ และก็ พงศกรหานรัตนะบุรีรัมย์นะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับ ชิสนุพงศ์พิมพ์สังมาจากพีทีประจวบนะครับ พิทวัฒน์จีนไทยมาจากพีทีประจวบนะครับ นี่ก็ยืมตัวนะครับ ปณทัศน์เปรมปรีนะครับ จากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ อชิรวิทย์ นิกสันเทียโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ ก็ถ้าผมเอ่ยชื่ออันไหนไปผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากอ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ 21 ตัวนะ ผมคิดว่าตัวผู้เล่น 21 ตัวเนี่ย ตัวเยาวชน youth player ก็เยอะเหมือนกัน ก็สไตล์ โค้ชอิสระศรีทโรนะ ก็ชอบปั้นเยาวชนนะครับ น่าสนใจว่าตัวใหม่ๆ ถึงแม้ว่าจะมีถึง 21 ตัวนั้นนะครับ โค้ชระอิสระศรีทโรนั้นจะใช้ยังไงครับ ชลบุรี FC บ้างนะครับ ของโค้ช ธีรศักดิ์โพอ้นนะครับผม ณัฐพงศ์ สายทิยานะครับ มาจาก นครราชสีมามาสด้า FC นะจะเจอทีมเก่านะครับผมอูเคอร์ฟาลิงเกนนะครับ หลังจากยิงกระจายกับสุพรรณบุรี FC ใน เลก 2 ปีที่แล้วนะครับ ในไทยลีก 2 ครับ ณัฐพลเบี้ยสำริดนะครับ จากนครราชสีมามาสด้า FC ดูอย่างนี้ก็โค้ชธีรศักดิ์โพอ้นก็ เอาเด็กเก่ามาแล้วครับผม เจฟเฟอร์สันทาบินนานะครับ จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยืมตัวนะครับผม สันติภาพจันง่อมครับ จาก BG ปทุมยูไนเต็ดครับ เกรกคูล่านะครับ จากนครราชสีมามาสด้า FC นะครับ จอร์จฟิลิปเป้ครับ ดูการล่าสุด หนองบัวพิชยา FC นะครับ จะอ่านว่าฮอเคฟิลิปเป้ก็ได้นะครับ เลสลี่อับโรนะครับจากนครปฐมยูไนเต็ดนะครับก็เล่นในลีกไทยมานานนะครับโคเวนอินาซิโอครับ FC บอสคานีนะครับ เควินเรเมนโดซาครับ เปอร์ชิปบันดุงนะครับผม ทิเก้ชินาเรสมาจากลำพูนวอริเออร์นะครับและก็อาโบอิซาครับอัลนาเซอร์เอสซีนะครับ12 คนไม่มากไม่น้อยนะครับ รูปเกมในความน่าจะเป็นนะผมเชื่อว่าชลบุรี FC มาบุกใส่แน่นอนครับ เกมนี้น่าสนใจที่โค้ชธีรศักดิ์โพอ้นกลับมาเยือนถิ่นเก่านะแล้วก็คุ้นเคยนะครับตัวผู้เล่นนะครับมีการสลับกัน ไกลๆนะครับเป็นบอลที่ทันกันนะครับในเชิงของต่างๆผมเชื่อว่าวิธีการเล่นไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ เกมวันนี้ ผมอยากจะฟันธงให้ทางชลบุรีเก็บ3แต้มนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าโคราชเองนะครับสวัสดิ์แคทเปิด บ้านเองก็ไม่อยากจะแพ้นะครับบอลแมตช์แรก เอาไปที่แบ่งแต้มกันก็แล้วกันที่2-2ครับผมมาดูคู่ที่หลายคนจับตามองนะครับเพราะว่าแชมป์เก่านะครับ ไปเยือนนะครับ คู่นี้นะครับลำพูนวอริเออร์นะครับ ลำพูนวอริเออร์จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะแข่งขันในเวลา 19 นาฬิกานะครับ ที่แม่กวงสเตเดียมนะครับเนื่องจากสนามใหม่นั้นยังติดเรื่อง หลายๆอย่างครับทั้งการทำไฟใหม่อะไรต่างๆยังไม่เรียบร้อยดีนะครับทางลำพูนวอริเออร์นะครับราชันโคขาวก็กลับมาใช้สนามที่ตัวเองเคยใช้มานานนะครับแม่กวงสเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดทาง AIS Sport 1นะครับผมแข่งกัน 1 ทุ่มตรงนะครับ ก็สำหรับทางด้านลำพูนวอริเออร์นะครับ ตามใบรายชื่อแล้วนะครับใช้โค้ชจงสฤษดิ์วุฒิช่วยนะครับ จงสฤษดิ์วุฒิช่วยนะครับโค้ชปอนนะดูตาม ใบรายชื่อเลยนะครับดูจาก ฐานข้อมูลของไทยลีกนะครับ ในฐานะของเฮดโค้ชนะครับเราเอาตามนี้ก่อนนะครับผม ส่วนทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแชมป์เก่านะครับ ออสมาลอต เวเอรานะครับผม นะครับตามนี้เลยครับชาวบราซิลนะครับผมถ้า อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับผมเอาตามนี้นะครับ เรามาดูผู้เล่นของทางด้านลำพูนวอริเออร์ที่เสริมเข้ามาใหม่นะครับ ธนกร นาวนิชมาจากพัทยายูไนเต็ดครับอนุยุกต์หมัดเหล่มครับจากพิษณุโลก FC ครับขวัญชัยสุขหลอมจากอุทัยธานี FC ครับ สุรัตน์ สุริยะฉายนะครับมาจากธนบุรียูไนเต็ดนะครับสาวิทขำเปี่ยมมาจากโปลิศเทโร FC ครับ แพเนียลเอ็มลาป้ามาจากการท่าเรือ FC ครับราฟ มาชาโดมาจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับชาลีคลับมาจากการท่าเรือ FC ครับ วินเลนโมต้านะครับเซอร์ ดูซูนะครับ อาลีซิโซโกมาจากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ มี10ตัวผู้เล่นนะครับในการเสริม ตัวมาใหม่ไม่น้อยไม่เยอะนะครับน่าสนใจนะครับสำหรับตัวผู้เล่นใหม่ๆนะครับ ตัวผู้เล่น ในฝั่งของตัวไทยนั้นยังไม่มีตัวที่ ชื่อชั้นน่าสนใจนะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นต่างชาตินะวิลเลนโมต้านี่เล่นมานานแล้วนะครับชาลีครับก็มาจากการท่าเรือนะครับ อาลีซิโซโก้นะครับคุ้นเคยกันอย่างดี ถึงแม้ว่าจะอายุ เยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหน่อยนะครับผมสำหรับแชมป์เก่า ธนิสรไพบูลย์กิจเจริญครับกลับมาจากยืมตัวนะครับแอเลียสดอลเลาะครับบาหลียูไนเต็ดครับชิลพัฒน์ลีออกครับมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดครับ ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับจากการท่าเรือ FC ครับ อัลฮามฟานดี้ครับมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดครับยืมตัวนะครับเชพตินาบ้าครับมาจาก KAS ยูเป็นนะครับกรวิทย์นารีจันทร์มาจากลำพูนวอริเออร์ครับ โรเบิร์ตชูนะครับ LASK ลินนะครับโรเบิร์ตบาวเออร์มาจาก FC PFK ครับเนมันยานิโคลิสนะครับ ปาติชานเบลเกรดนะครับฟิลิปสตอยโควิชครับ LASK ลินนะครับควรเฟร์นันเดสบลังโกมาจากวิกชอร์ลอสครับ เฟอร์ชาลนูลิต FK เบลิเมเซมีนะครับ ก็ 13 คนนะครับเน้นๆนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นกองหลังอินโดนีเซียมาใหม่ด้วยอันนี้ยังไม่อัปเดตนะครับ มาดูคู่วันเสาร์คู่สุดท้ายนะครับจะแข่งขันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ 19:30 น.นะครับผมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ จะเปิด Thunder Dome Stadium ครับต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย FC นะครับจะถ่ายทอดสดทางนะครับ AIS Sport 4 นะครับผม ก็มาดูรายชื่อของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับว่าจะได้ใครมาบ้างนะครับสำหรับ เลกแรกของฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นะครับได้กรกฎพิพัฒน์นัดดานะครับกลับจากการยืมตัวนะครับ ทีกวินจันศรีกลับมาจากยืมตัวครับธีรยุทธ์ อยู่สืบเชื้อนะครับกลับมาจากยืมตัวครับมิคาเอล เคมเตอร์ครับฮอปเปอร์ซูริกนะครับน่าจะจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับเมวินโลเรนเซน BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เนลสันออจี้ครับ NK เบรชัยนะครับ อามินเกรมนะครับ SKU แอมสเตเทนนะครับดิเอโกเฮดนะครับเจ้าเอนริเกซิมเบียนะครับสเตวานชอนคอป มาจากโบเตฟริชานะครับริชมอนด์ดาโกซามาเทตนะครับผมนี่คือ รายชื่อของ ตัวใหม่นะครับของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ11ตัวนะครับผม ก็ถือว่าผสมผสานตัวต่างชาติกับ ตัวไทยนะครับ สำหรับเมืองทองยูไนเต็ดปีนี้ใช้โค้ช รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับโค้ชที่มาจากนะครับโปลิเทโรนะครับรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับก็ถือว่าเป็นโค้ชที่มีรูปแบบการเล่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็ชอบใช้ ตัวเยาวชนเช่นกันน่าสนใจนะครับ เมื่อเมืองทองกลับมาใช้โค้ชไทยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาดูฝั่งทีมเยือนครับค้างคาวไฟนะครับ ดูจากรายชื่อที่อยู่ในระบบไทยลีกนะครับ อัตพรชลิตาพรนะครับผมเป็นเฮดโค้ชนะครับเอาตามนี้ก่อนนะครับผม ผู้เล่นนะครับที่เข้ามาใหม่มีอุกฤษวงมีมาครับจากเกษตรศาสตร์ FC ครับธีรพลเยาะเย้ยจากเมืองทองยูไนเต็ดครับอิซานฟานดี้นะครับมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดครับยืมตัวนะครับ ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรมาจาก True Bangkok United ซิดเคลเปเรรา มาจากโบตาโฟโก ฟาโรบา เจเรมี่ คอรินิส เอโนซิตนีออนปาราลิมบี นะครับสโมสรนะอันหลังเนี่ยนะครับ ออตนันตาตูนนะครับมาจากบูอองเพรสเปโรนานะครับโรแมงฮาบราม มาจาก FC คาบกาซิมพีรพงศ์วัจนพยนต์มาจากกองเรือรบ FC และก็เบเกบ้านะครับมาจากลำพูนวอริเออร์10 ผู้เล่นนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับน่าสนใจว่าสุโขทัย FC นี่ นะครับจะเป็นยังไงนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับพอดูจาก นะครับคร่าวๆนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นรูปแบบการเล่นใหม่ๆนะครับผ่านแมตช์แรกไปถึงจะเห็นอะไรได้ชัดกว่านี้นะครับพอดูจากภาพรวมคร่าวๆผมก็เชื่อว่าเมืองทองยูไนเต็ดจะ น่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับผม ดูจากนี้นะครับเมืองทองยูไนเต็ดน่าจะ เอาชนะสุโขทัย FC ที่2-0นะครับผม ส่วนคู่ก่อนหน้าที่ลำพูนวอริเออร์นะครับจะเปิดบ้านรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าแฟนบอลไปแห่ไปซื้อตั๋วกันเยอะแยะมากมายนะเพราะว่าเจอทีมใหญ่นะครับที่ แม่กวงสเตเดียมนะครับ เชื่อว่าแชมป์เก่านะครับจะเอาชนะ นะครับลำพูนวอริเออร์ที่3-1ครับผม ตามนี้ครับผมคู่วันเสาร์ เจอกันใหม่ครับผม